อาบน้ำตัดเล็บเช็ดหูบีบต่อมเหม็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับน้องกอดอนกับน้องแบแบน้องเป็นพันธุ์ MaineCoon นะครับตัวใหญ่มากเลยอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 พี่ช่างอาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะครับมีบริการรับส่งด้วยติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้า1วันนะครับรายได้ส่วนหนึ่งใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ เรากำลังอาบน้ำให้กับน้อง MaineCoon อีกหนึ่งตัวนะครับพี่ช่างจะละลายแชมพูสูตรสมุนไพรสูตรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับในการใช้อาบน้ำให้กับน้องหมาน้องแมวก่อนใช้นะครับเราจะ ผสมแชมพูละลายแชมพูก่อนนะครับเพื่อลดความเข้มข้นของแชมพูเวลาที่บีบลงไปบนผิวหนังของน้องเนี่ยมันจะได้ไม่เกิดการตกค้างนะครับแล้วก็เราจะทำการบีบต่อมเหม็นที่อยู่ตรงก้นของน้องด้วยนะครับโดยการ ยกหางขึ้นนะครับแล้วก็บีบไล่จาก ตรงบริเวณก้นของน้องนะครับเพื่อเอา ต่อมเหม็นสารคัดหลั่งจากต่อมเหม็นออกนะครับมันจะได้ไม่มีกลิ่นคาวติดเวลาที่เราอาบน้ำให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่จะอยู่ตรงบริเวณตรงก้นน้องเลยนะครับ จับยกหางน้องขึ้นแล้วก็บีบไล่แบบนี้นะเห็นไหมเห็นน้ำสีน้ำตาลไหมครับอันนั้นนะครับเป็นสารคัดหลั่งจากต่อมเหม็นนะอันนี้พี่ช่างบีบไม่ถนัดนะครับเพราะว่าถือกล้องไว้มือนึง นี่นะฮะเป็นน้ำสีน้ำตาล <coughs> มันจะมีกลิ่นคาวนะครับถ้าเราไม่บีบให้น้องเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นคาวติดตัวเวลาที่เราอาบน้ำให้น้องเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นไม่สะอาดออกมาได้นะเราต้องบีบให้ทุกครั้งแล้วก็ตัดเล็บเช็ดหูให้น้องครับแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นให้กับน้องแมวเวลาที่เราอาบน้ำให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาน้องไปเป่าขนเราใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยปรับสภาพผิวหนังและขนช่วยลดผื่นแดงผื่นคันแล้วก็ลดเห็บหมัดให้กับน้องหมาน้องแมวได้ด้วยครับสนใจใช้บริการหรือว่าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 0866404443 ครับเรามีบริการรับส่งด้วยและได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ เรากำลังอาบน้ำให้กับน้องแมวนะครับน้องเป็นพันธุ์ MaineCoon นะตัวใหญ่มากๆเป็นพันธุ์ที่มีลักษณะเด่นคือรูปร่างใหญ่นะครับแล้วก็ปลายหูของเขาเห็นไหมหูเขาจะตั้งแล้วก็ปลายหูจะมีขนแหลมแบบนี้นะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยสำหรับพันธุ์ MaineCoon นะครับพี่ช่างจะอาบน้ำด้วยแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยในการ ปรับสภาพผิวหนังและขนช่วยลดผื่นแดงผื่นคันแล้วก็ลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวน้องได้ด้วยนะครับสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนติดต่อเข้ามาได้ครับที่เบอร์ 0866404443 ร้านเรารับอาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะครับมีบริการรับส่งด้วยติดต่อที่หมายเลข 0866404443 ครับเราจะเช็ดทำความสะอาดช่องหูให้กับน้องด้วยนะเพื่อที่จะลดขี้หูสะสมนะครับไม่ให้มีขี้หูสะสมถ้ามีขี้หูสะสมเยอะๆมันก็จะมีอาการคันหูนะครับเกิดการหมักยีสต์ ในช่องหูของน้องนะควรจะหมั่นเช็ดหูให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับแล้วก็ตัดเล็บให้สั้นด้วยไม่งั้นน้องจะตะกุย หูหลังใบหูได้ถ้าเกิดน้องมีอาการคันแล้วก็จะเป็นแผลได้นะครับอย่าลืมว่าต้องเช็ดหูให้น้องแล้วก็ตัดเล็บให้น้องเป็นประจำนะครับแล้วก็สางขนให้ด้วยของพี่ช่างจะตัดเล็บเช็ดหูตัดขนเท้าท้องขนเท้าขนก้นให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ขัดหางให้ด้วยเพราะน้องมีคราบฟีโรโมนที่ปลายหางอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับเป็นคราบน้ำมันฟีโรโมนของน้องนะครับแล้วก็บีบต่อมเหม็นเพื่อขจัดกลิ่นคาวหลังจากอาบน้ำให้กับน้องเรียบร้อยแล้วครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ อาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนเรารับหมดนะครับมีบริการรับส่งด้วยติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้า1วันครับรายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับขอบคุณครับ อาบน้ำตัดเล็บเช็ดหูบีบต่อมเหม็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับน้องกอดอนกับน้องแบแบน้องเป็นพันธุ์MaineCoonนะครับตัวใหญ่มากเลยอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 พี่ช่างอาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะครับมีบริการรับส่งด้วยติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้า1วันนะครับรายได้ส่วนหนึ่งใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ